ท่านประธานในพิธีก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับขอเชิญท่าน
นางพวงทองทรงเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลขมิ้นใน งานวันครอบครัวขมิ้นร้อยรักดวงใจห่วงใยผู้สูงอายุ เพื่อแสดงความกตัญญูและให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ ปี 2565 ขึ้นในวันพุธที่ 13 เมษายน 2506 ชีวิตของผู้สูงอายุในสถานการณ์ การก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุประจำปี 2565 เรียนเชิญค่ะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ท่าน คุณพนิษฐ์เลขา นายกอบจ.สิงห์ ที่เคารพทุกท่านครับ กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งหนุ่มสาวในวันนี้ขึ้นมา เพราะงั้นวันนี้คนหนุ่มสาว
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
ค่ะเตรียมตัวเลยนะคะท่านต่อไปนะคะ เตรียมตัวไว้เลยค่ะ นางสมหวังไร่เจริญนะคะหมู่4ค่ะ
ได้ทุกสิ่งอย่างสุขสมหวังดังวาดไว้สมใจเจ้าทุกประการเด้อตาเด้อเด้อยาย
ความกับ ฝ่ายบริหารนะครับฝ่ายสภาก็ดีนะครับ มา
ทุกๆภาคส่วนเนาะค่ะ
ทุกๆภาคส่วนนะครับหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนพ่อแม่เฮาเด้ อย่าลืมบุญลืมคุณพ่อแม่เนาะมื้อนี้ถือว่าเป็นงานบุญครอบครัวนะครับ เป็นงานวันผู้สูงอายุก็ดีประการ ยามเมื่อเราโกรธห้าอย่าต่อข้ามว่าอยู่
เงินบอก
แม่น เฮ็ดก็ได้ตัวครับที่เพื่อนกันพิธี
<laughs>
เดี๋ยวบ่มีบอกจอดไม่ว่าจะจำงวดไม่ว่า
รักษาไว้ยังจะเรียก ปล่อยตอนไหน ฮอดเวลาเดี๋ยวมันมีกิจป่านนี้ ปล่อยเต็มเต็มจัก สี่ห้างวด
ครับยิ่งแก่ยิ่งรอครับยิ่งแก่ยิ่งรวย ยิ่งแก่ยิ่งแข็งแรงครับ คำอธิษฐานขอให้ได้ชาตินี้
ละพากันเมื่อท้องใส่ เงินตามกระโดดเอง ปรารถนาใด ให้มุเจ้าได้ทุกสิ่ง ไทยให้หายจอย เมื่อกันคอยคำสั่งอยู่เมื่อ ไว้เป็นทาน ทานาขัดนอดดื่มสอนท่านมายิง
เห็นบรรยากาศที่เราไม่ได้เจอกันมาหลายปี ก็บอกให้คนไทยว่าวันนี้เราคงจะต้องอยู่กับโรคภัยไข้เจ็บพวกนี้แล้วต้องระมัดระวังรักษาตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเอง วันนี้เศรษฐกิจของเราท่านนายก
ละมองเห็นขา
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ผู้คนเตี้ยมายืนเสีย
ท่านศักดิ์สยามชิดชอบ ก็พยายามเน้นบอกว่า
กัน
เราจะไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง เพราะงั้นทุกอย่าง
ละมาคิดน้ำอยู่บ่แล้ว
ประเทศไทยจะต้องเดินต่อได้แล้วจะต้องเป็นประเทศท
คนเตี้ยดอกน้ำต่อ
ี่ ป้องกันโรคได้ดี
เตี้ยก็ปอที่ยอใส่
เป็นระดับต้นๆ ของโลก ก็ขอฝากว่าทุกคนให้ช่วยกันรักษา
ที่จะไปนั่น
ตัวเองรักษาเพื่อนรอบข้าง
ไปยัง
รักษาครอบครัว ทุกคนจะต้องอยู่กับสังคมแบบนี้ให้ได้ เพราะโรคภัยไข้เจ็บยังไงมันก็ต้องกลายเป็นโรคประจำถิ่น ก็ฝากท่านทุกท่านนะฮะให้ช่วยกันดูแลรักษาแล้วก็รักกันวันนี้วันผู้สูงอายุก็ให้ผู้สูงอายุมีความสุขนะครับ
โอ
แล้วก็
้ยน้อนายชายคนเตียมายืนเสียอยู่ต่ำละที่น้ำบ่แล้วคนเตียตำต่อ
ไม่เจ็บไม่ไข้ได้ป่วยให้มีความสุขทุกคนครับขอบคุณครับ